สวัสดีชาวลัคนาราศีมีน และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นช่องการพูดคุยเกี่ยวกับดวงของแต่ละลัคนาราศี โดยจะเน้นไปที่เนื้อหาด้านการเงินการงานความรักและสุขภาพ ที่ฟังได้เข้าใจง่ายๆ และกระชับ โดยจะอ้างอิงจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวประจำลัคนาราศีของท่านเพื่อการวางแผนที่ดี และเพื่อความระมัดระวังตัวในการดำเนินชีวิตของทุกท่านครับ ในคลิปนี้เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดวงสำหรับชาวมีนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชาวลัคนาราศีมีน คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน หรือผู้ที่ผูกดวงแล้วอยู่ในลัคนาราศีมีน ดาวประจำตัวของชาวมีนคือดาวพฤหัสบดี หนึ่ง ภาพรวมประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นเดือนที่โดดเด่นอย่างยิ่งในเรื่องการงานและเกียรติยศ เป็นช่วงเวลาที่ความเมตตาและสัญชาตญาณของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายสูงสุดในอาชีพการงาน เดือนแห่งจุดสูงสุดของอาชีพ พลังงานหลักมุ่งตรงไปที่ภพกัมมะ โดยมีดาวอาทิตย์และดาวศุกร์โคจรอยู่ ทำให้คุณได้รับการยอมรับมีชื่อเสียง และมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน การตัดสินใจครั้งสำคัญ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความกล้าหาญในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจในที่ทำงานมีความราบรื่น และให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี สอง การงานและอาชีพ ความรุ่งโรจน์และความสำเร็จ การงานอยู่ในจุดสูงสุด คุณจะได้รับความสนใจ มีเกียรติยศ และได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารหรือหัวหน้างาน หากคุณต้องการเลื่อนตำแหน่งขอขึ้นเงินเดือน หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ ช่วงนี้เป็นโอกาสทอง ดาวศุกร์หนุนนำ ให้ความราบรื่นและเสน่ห์ในการทำงานการติดต่อเจรจา หรือการเข้าสังคมเพื่อธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดี ข้อควรระวัง แม้จะประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องระวังการถูกอิจฉาริษยาจากเพื่อนร่วมงานบางคน ควรทำงานอย่างรอบคอบและรักษาความเป็นกลางไว้ ผู้ที่ประกอบกิจการ ธุรกิจของคุณจะเติบโตและเป็นที่รู้จักมากขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการขยายตลาดหรือสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง สาม การเงินและรายได้ รายได้ตามความก้าวหน้า การเงินมีความมั่นคงและดีขึ้นตามความก้าวหน้าในอาชีพการงาน มีเกณฑ์ได้รับโบนัสเงินรางวัลพิเศษ หรือผลตอบแทนจากการทำงานที่เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์ อาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดูแลภาพลักษณ์ การแต่งกายหรือการเข้าสังคมเพื่อรักษาหน้าตาทางธุรกิจ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและคุ้มค่ากับการลงทุน คำแนะนำ แม้จะมีรายได้ดีควรวางแผนการเงินเพื่อรองรับช่วงปีใหม่ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัวเพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ไม่จำเป็น สี่ ความรักและความสัมพันธ์ ความรักที่ต้องการความชัดเจน ความสัมพันธ์ค่อนข้างมั่นคง และเน้นการสร้างอนาคตร่วมกัน คนมีคู่ คู่ครองจะให้การสนับสนุนคุณอย่างดีเยี่ยมในเรื่องการงานและอาชีพ ความสัมพันธ์เป็นไปในลักษณะของการเป็นเพื่อนคู่คิด ที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนโสด โอกาสในการเจอคนถูกใจในช่วงนี้อาจมาจากแวดวงการทำงาน หรือผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก คนที่เข้ามามักเป็นคนที่มีความมั่นคงในอาชีพการงานและมีเกียรติยศ ห้า สุขภาพและข้อควรระวัง สุขภาพโดยรวมดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีพลังในการทำงานสูง จุดที่ควรระวัง ควรระวังอาการที่เกี่ยวข้องกับหัวเข่าข้อต่อหรือความเมื่อยล้าจากการใช้ร่างกายทำงานหนักเกินไป คำแนะนำการหาเวลาพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ และการหลีกเลี่ยงความเครียดจากความกดดันในการทำงานจะช่วยให้คุณรักษาพลังงานไว้ได้ตลอดเดือน การทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจเช่น การฟังเพลงหรือการทำสมาธิจะมีประโยชน์อย่างยิ่ง หก การสร้างบารมี เคล็ดลับ การทำบุญบริจาคที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการศึกษา การสนับสนุนผู้สูงอายุ หรือการบริจาคให้แก่องค์กรที่ให้ความรู้ จะช่วยเสริมดวงด้านการงานและชื่อเสียงของคุณให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวในราศีเกิดของท่าน และความเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวต่างๆในจักรราศี ขอให้ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนช่องของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย และมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ